พี่เมย์ พี่พูดมาคำเดียว จะช่วยหนูไหม
ช่วยไม่ได้ น้ำแก้วเนี้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง คิดดูดีๆ แล้วก็ไปหางานที่เราถนัดทำซะ
พี่เมย์ พี่ช่วยหนูหน่อยนะ
ให้พี่ช่วยอะไรเหรออัน
คือ ตอนนี้หนูตกงานอยู่ พี่ช่วยรับหนูเข้าทำงานในบริษัทพี่หน่อยนะ
อันพี่ก็ช่วยอันเต็มที่แล้วนะ แต่อันสัมภาษณ์งานไม่ผ่านเองแล้วจะให้พี่ทำยังไงล่ะ
พี่ช่วยหนูหน่อยนะ ตอนนี้หนูก็ว่างงานมา1 เดือนแล้ว ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยพี่
ก็อันทำตัวเองแท้ๆ ทำงานกราฟิกอยู่ดีๆไม่ชอบ ดันออกมาเป็นเซลล์ขายของ แล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยจะให้พี่ไปหางานอะไรให้อันทำล่ะ
ก็บริษัทที่หนูเคยทำเขาให้ทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวกับกราฟิกเลยพี่ แถม เงินเดือนก็ได้นิดเดียวอ่ะ ใครจะไปทนไหว หนูก็เลยออกมาหางานอย่างอื่นทำนี่แหละ
นั่นก็เพราะว่าบริษัทเขาใช้คนไม่เป็น อันพี่ว่าอันไปหางานที่ตรงสายกับที่อันเรียนมาดีกว่านะ จะได้หางานทำง่ายหน่อย
พี่เมย์แค่พี่เอ่ยปากมาคำเดียว หนูก็ได้ทำงานแล้ว พี่ช่วยพิจารณาหนูหน่อยนะ
แล้วอันเคยคิดถึงพี่บ้างไหม ถ้าอันมาทำงานกับพี่ แล้วอันทำงานได้ไม่ดี พี่ว่าพี่ด่าอัน อันรับได้ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดอันทำงานพลาด แล้วพี่ไล่อันออก แล้วพี่กับอันจะยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดอันทำงานไม่ดี พี่ไม่ว่าไม่ด่า ไม่ไล่ออก แล้วลูกน้องจะมองพี่ยังไง อันเคยคิดถึงพี่บ้างไหม
พี่เมย์ พี่พูดมาคำเดียว จะช่วยหนูไหม
ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำธุระต่อนะ น้ำแก้วเนี้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง คิดดูดีๆ แล้วก็ไปหางานที่เราถนัดทำซะ โมเดลงานตัวนี้ที่ฉันเสนอให้คุณหลง ไม่ทราบว่าคุณหลงติดปัญหาอะไรตรงไหนไหมคะ
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทำได้ดีมากครับ
ค่ะ ถ้าคุณหลงไม่ติดปัญหาอะไร เดี๋ยวฉันกลับไปให้เลขาจัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วถ้าได้เรื่องยังไง ฉันจะแจ้งคุณหลงทราบอีกทีค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอภพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โทรจากไหนเหรอคะ
ฉันเป็น HR จากบริษัทเวลา Channel ค่ะ ฉันได้ดูเรซูเม่ของคุณแล้ว เหมาะกับตำแหน่งที่เรากำลังตามหาอยู่พอดี ไม่ทราบว่าคุณสนใจตำแหน่งกราฟิกของบริษัทเราอยู่หรือเปล่าคะ
อืม สนใจค่ะ
ดีค่ะ งั้นพรุ่งนี้8:30เข้ามาสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หัวหน้าคะ เอกสารสัญญาที่หัวหน้าให้โบทำโบทำเสร็จแล้วนะคะ
ทำเสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง ไม่เสียแรงจริงที่ฉันไว้ใจคุณ
หัวหน้าลองเช็คดูก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวฉันตรวจเอกสารก่อนนะ คุณมีอะไรก็ไปทำต่อเถอะ
ค่ะงั้นโบขอตัวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหลง
สวัสดีครับคุณเมย์โทรหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คือสัญญาเกี่ยวกับโมเดลที่ฉันเสนอคุณหลงครั้งก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะนำเอกสารไปให้คุณหลงตรวจเช็คดูอีกทีนะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมรอคุณเมย์ที่ออฟฟิศผมเลยนะครับ
ค่ะ งั้นคุณหลงรอฉันสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ทางบริษัทเรายินดีต้อนรับคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนรายละเอียดการทำงานทุกอย่างเดี๋ยวฉันจะส่งให้คุณทางอีเมลอีกทีค่ะ
ค่ะ
ถึงเวลาคุณก็มาทำงานตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล เลิกงานหรือยัง เดี๋ยวเย็นนี้มาเจอกันหน่อยนะ เดี๋ยวอันเลี้ยงเอง ค่ะ
ถูกหวยมาเหรอ ถึงชวนพี่มากินข้าวฟรี
พี่นี่เล่นสนุกไปไม่เป็นเลยนะ
เล่นอะไรของเธอ พี่ไม่เห็นเข้าใจเลย
คนที่คุณเมย์แนะนำมาแต่ละคนโปรไฟล์ดีจริงๆเลยนะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆผมก็เริ่มจากการทำกราฟิกนี่แหละครับ เริ่มทำมาทีละก้าวทีละก้าวจนมาถึงทุกวันนี้ สู้ๆนะครับ
พี่เมย์เรื่องเนี้ยพี่ต้องอธิบายให้หนูอย่างละเอียดเลยนะ
ก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีก
พี่จะให้หนูติดหนี้บุญคุณพี่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบนี้ ไม่ได้นะ
อัน เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า คุณหลงคะ บริษัทคุณหลงทำงานเกี่ยวกับออกแบบโลโก้ ตัดต่อภาพแล้วก็วิดีโอ ไม่ทราบว่ายังรับพนักงานกราฟิกเพิ่มไหมคะ
คือตอนนี้แผนกกราฟิกของบริษัทผมมันเต็มครับ ว่าแต่คุณเมย์ถามผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือฉันมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งค่ะ เป็นมือโปรเกี่ยวกับกราฟิกเลยทีเดียวนะคะ คุณหลงช่วยพิจารณาน้องเขาหน่อยได้ไหมคะ
เป็นเพื่อนคุณเมย์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ได้สิครับไม่มีปัญหา งั้นคุณเมย์เอาเบอร์หรือไม่ก็นามบัตรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะนามบัตรของเขา
อาภาพร คุณพาเมล่าเดี๋ยวคุณเอานามบัตรนี้ไปให้คุณพาวโทรนัดมาสัมภาษณ์หน่อยนะ
ได้ค่ะบอส
เดี๋ยวก่อนคุณพาเมล่า คุณบอกคุณพาวด้วยนะ ว่าผมจะสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
ค่ะบอส ขอบคุณคุณหลงมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่เมย์
และรู้ไหมทำไมพี่ถึงต้องทำแบบนี้
ไม่รู้ค่ะเพราะอะไรล่ะคะ
เพราะถ้าเธอทำงานที่เดียวกับพี่ เธอต้องสร้างปัญหาให้พี่แน่นอน แต่ตอนเนี้ยไม่เพียงแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีปัญหากัน เรายังได้ร่วมงานกันอีกด้วยนะ ต้องไหม
I know you're leaving. It's written all over your Face, it's deceiving. You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to.